อือหือเก่งมากๆครับ ดูครับ วันนี้รู้สึกว่าจะ กินหญ้ากินอาหารดีเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้พามาดูสาวอ้วนของเรานะครับ กินหญ้าอย่าง อร่อยเลยครับ วันนี้ย้ายหลักสามหลักแล้วนะครับ หลักตรงนั้นก็เป็นหลักที่สามนะครับ นี่คือหลักที่สองของเขานะครับนี่ หลักที่หนึ่งอยู่บนรถอยู่ข้างๆรถนะครับ นี่หลักที่สอง อือหือเก่งมากๆครับ ดูครับ วันนี้รู้สึกว่าจะ กินหญ้ากินอาหารดีเป็นพิเศษนะครับ ไม่รู้จะได้เจอเพื่อนหรือเปล่าหรือว่ารู้ว่า วันข้างหน้าจะได้ทำงานนะครับ สงสัยรู้ว่าพรุ่งนี้จะได้พรุ่งนี้มะรืนจะได้ ทำงานหนักนะครับ จะได้เหี่ยงานนะครับ เลยอัดบรรจุให้เต็มที่เลยครับ บรรยากาศวันนี้ไม่มีแสงนะครับ มืดครึ้มมากครับผมเหมือนฝนจะตกนะครับ เป็นบรรยากาศที่อบอ้าว อบอ้าวแล้วก็ ไม่มีแดดนะครับเป็น เป็นท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับเหมือนจะมีฝนนะครับ เราก็ต้องระวังอีกแล้วครับวันนี้สำหรับวันนี้คืนนี้ต้อง เตรียมตัวเตรียมสถานที่ให้ดีนะครับ ตรงนี้นี่หญ้าดีมากครับผมแต่ว่าไม่มี ร่มเงาให้ คนอยู่นะครับ นี่เป็นหลักที่สามของคำหมื่นนะครับวันนี้นะครับ มีเป็นหญ้าเพกนะครับ นานมากแล้วที่ไม่ได้กินหญ้าเพกครับ กิน วันนี้กินเยอะมากๆครับวันนี้ยอมรับว่ากินเยอะมากๆครับ ย้ายออกมาหลักหนึ่งหลักสองหลักสามนี่หลักที่สามนะครับ หลักที่สามนี่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆเลยครับยังไม่ ได้หมดนะครับพอดีไปเจอต้นไม้ที่กินได้ครับนี่ ก็เลยหักกิ่งลงมากินเลยครับ ตอนนี้คำหมื่นก็อยู่ ติดกับบ้านงานแล้วนะครับติดกับบ้านงานห่างประมาณห้า ถึงหกกิโลนะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับผมไม่ ไม่ไกลนะครับผม ก็สามารถอยู่ข้างๆหาหญ้า ดีๆกินรอวันงานนะครับถึงวันงานเราค่อยเข้าไปนะครับ พอไม่รู้ว่า เวลาเข้าไปแล้วจะมีหญ้ามีอาหารให้กินหรือเปล่าเราต้องบรรจุ กินให้อิ่มไปนะครับผม พรุ่งนี้ก็เจอเพื่อนๆนะครับ ตอนเย็นๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเดินทาง มารอ เข้างานกันแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ตอนเย็นๆมืดๆค่ำๆก็คง ได้เจอเพื่อนนะครับผม ภูผา ชัยมงคลสีดอขุนเงินนะครับ ช้างฝั่งเรานะครับช้างฝั่งท่าลาดนี้จะมีอยู่สี่เชือกนะครับ ฝั่งอีกทางของพายหนุ่มเสกนี้ก็ ไม่ทราบนะครับว่าจะมีกี่เชือกนะครับแต่ว่าฝั่งของเรานี่จะมีอยู่สี่เชือกครับ มีภูผาชัยมงคลชัยมง ชัยมงคลภูผาชัยมงคล ขุนเงิน คำหมื่น นะครับมีอยู่ สี่เชือกนะครับ อืมกินหญ้าดูครับผม กินคำใหญ่มากครับ เรามาถ่าย คลิปให้ชมก่อนเราจะฝึกนะครับวันนี้เราจะฝึกคำหมื่นวันที่สองนะครับวันนี้มีอาหารที่คำหมื่นชอบมาครับ ซื้อกล้วยหอมนะครับมาไว้ สี่หวีครับ เห็นของชอบเผื่อเขาจะ ตั้งใจทำเผื่อเขาจะได้เข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นนะครับเพราะว่ามีของชอบนะครับ ผมเพิ่งได้เจอกล้วยหอมทอง ราคาถูกนะครับ ราคายี่สิบห้านะครับผมยี่สิบห้าบาทนะครับผมก็เลย ซื้อมาหมดครับพอดีมีอยู่สี่หวีครับถ้ามีเยอะผมก็คงเหมามา ให้หมดครับตอนนี้ มีอยู่สี่หวีนะครับผมก็เลยเหมามาหมดเลยนะครับ ถ้ามีเยอะๆก็จะเอามาเยอะนะครับ เพิ่งเห็นราคาถูกนะครับผมเป็นกล้วยในหมู่บ้านนะครับ สุกเหลืองสวยด้วยครับก็เลยซื้อมา ไว้จะฝึก คำหมื่นนะครับ วันนี้จะฝึกวันที่สองนะครับผม ก่อนจะฝึกแล้วก็ให้เขากินอาหาร อิ่มๆนะครับ จะได้ ตั้งใจทำนะครับผมจะได้ไม่ หิวมากเกินไปจนทำอะไรไม่ถูกนะครับ คำหมื่นของเราจะได้กลับบ้านแล้ว ถามว่าอยากกลับไหมบ้านอยากกลับนะครับแต่ว่า มีกังวลใจก็คือเรื่องเรื่องอาหารนะครับ เรื่องอาหารอยู่ที่บ้านเราไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เหมือน อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่บ้านอาหารการกินไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องวิ่งรถไปหานะครับ แต่ยังไงเราก็ ต้องหาอยู่ดีแหล้วครับผมเนี่ยต้อง กลับบ้านไป พักผ่อนบ้างครับผม เราจะลองไปดูแถวๆฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ เผื่อจะมีหญ้ามีอาหารให้ คำหมื่นได้กินบ้างครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ขาดน้ำไม่ได้นะครับต้องอยู่ติดๆน้ำนะครับเพราะร้อนนะครับ อากาศร้อน ตั้งแต่พักมานะครับผมตั้งแต่พัก ช่วง สิบนาฬิกามายังไม่หยุดเลยนะครับกิน วันนี้รู้สึกกินดีเป็นพิเศษนะครับ ดูครับออกจากอีกอย่าง ออกจากไม้หันใส่หญ้าเพกเลยครับ ไม่มีเวลาหยุดจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่อิ่มนะครับดูท้องก็รู้นะครับ นี่ครับ ท้องยังแน่นอยู่เลยนะครับ ยังแน่นยังเต็มที่นะครับ ก็กินอย่างเดียวเพราะว่า ร่มเงาก็ดีด้วยครับไม่ร้อนนะครับทำให้ช้าง เจริญอาหารนะครับกินอาหารอร่อยด้วยครับ อากาศไม่ร้อน สงสัยจะกินไม้ครับ นี่ครับหิวต้นไม้จริงครับนี่ ดูครับจะดันต้นไม้ได้ไหมครับนี่ จะเอาไม้มากินได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่าต้นใหญ่นะครับเกินกำลังนะครับ เอาไม่ถึงนะครับ เพราะว่า ขาไม่ยาวนะครับขาไม่ยาวเท่าเชือกอื่นนะครับก็เลย ไม่ถึงครับก็เลยใช้งวงดึงไม่ถึงนะครับสูงเกินไปครับ กินหญ้าครับกินหญ้าดีกว่า กินอาหาร ชั้นล่างไม่ต้องกินอาหารชั้นบนนะครับ อาหารชั้นสูงนี่กินยาก แค่นี้ก็ กินไม่หมดนะครับ มีหญ้ามีอาหารเยอะหลายอย่างครับ เติมพลังก่อนจะ ไปเจอเพื่อนๆนะครับ ลงมาแล้วครับไปไม่ได้ครับ ต้องลงมากินหญ้าข้างล่างครับ ขึ้นไปแล้วไปดูว่าต้นไม้นี้เอาไม่ล้มครับ เดินมาแล้วจะมาอะไร และจบคลิปนี้เราก็จะไปเอากล้วยมาฝึกเขานะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง พัง คำหมื่นด้วยนะครับผม สวัสดีครับ